แนวคิดของ PAP เป็นกระบวนการที่มีพื้นฐานจากแนวทางการพัฒนาชุมชนในท้องถิ่น โดยมีครัวเรือนเกษตรกรเป็นศูนย์กลาง และมีแนวคิดในการดำเนินการที่ให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หรือ Stakeholder เป็นศูนย์กลางในการตัดสินใจ ผู้มีส่วนร่วมในการดำเนินการ PAP ประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นเกษตรกรจำนวน 30-40 ราย ที่เป็นตัวแทนของชุมชนทุกเพศ ทุกวัย และทุกฐานะ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่หลากหลาย และสามารถนำไปสู่ข้อตกลงที่ยอมรับกันได้ทุกฝ่าย ขั้นตอนและวิธีการทำ PAP ประกอบด้วย 8 ขั้นตอน ดังนี้ 1. การประเมินสภาวะชนบทแบบมีส่วนร่วม Participatory Rural Appraisal หรือ PRA เป็นกระบวนการที่เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนในการวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาของตนเอง 2. การประเมินสภาพสังคมแบบมีส่วนร่วม Participatory Social Appraisal หรือ PSA เป็นกระบวนการที่เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน หรือกลุ่มคนที่เกี่ยวข้อง ในการวิเคราะห์และประเมินสภาพสังคมของตนเอง และร่วมกันวางแผนเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาชุมชน 3. การประเมินความต้องการแบบมีส่วนร่วม Participation Needs Assessment หรือ PNA ด้วยการวิเคราะห์หาความต้องการที่แท้จริงของกลุ่ม 4. สร้างวิสัยทัศน์ร่วมกันของชุมชน Community Envisioning Exercise หรือ CEE ช่วยให้ชุมชนกำหนดทิศทางและเป้าหมายในอนาคตร่วมกัน 5. การวางแผนชุมชนแบบมีส่วนร่วม Participatory Community Planning หรือ PCP เป็นแนวทางที่ทำให้ชุมชนเข้ามามีบทบาทสำคัญในกระบวนการวางแผนพัฒนาชุมชนของตนเอง โดยมีลักษณะเป็นแผนที่เข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อน ต้องอยู่บนพื้นฐานการพึ่งตนเองเป็นอันดับแรก โดยอาศัยทรัพยากรในท้องถิ่น ภูมิปัญญาเกษตรกร บุคลากรในพื้นที่ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับคนส่วนใหญ่ของชุมชน เป็นแผนที่ชัดเจน ระบุระยะเวลา หน้าที่ของผู้รับผิดชอบ และเป้าหมายที่ชัดเจน 6. การให้คำปรึกษาและการอนุมัติโดยชุมชน ช่วยให้ชุมชนสามารถแสดงความคิดเห็น ข้อกังวล และข้อเสนอแนะ เพื่อให้แผนสอดคล้องกับความต้องการและความคาดหวังของชุมชนอย่างแท้จริง 7. ปรับแผนและกำหนดตัวชี้วัดในการติดตามประเมินผล โดยกระบวนการนี้สามารถวัดผลสำเร็จได้อย่างชัดเจน และปรับปรุงแผนงานให้สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงที่เปลี่ยนแปลงได้ และ 8. การรับรองแผนโดยชุมชน เป็นการพิจารณาและให้การยอมรับแผนพัฒนาชุมชน สร้างความเป็นเจ้าของและความรับผิดชอบร่วมกันในชุมชน การส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ เป็นการส่งเสริมการเกษตรที่เน้นการพัฒนาตามลักษณะเฉพาะของพื้นที่นั้นๆ โดยใช้กลไกการขับเคลื่อนที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็น Young Smart Farmer วิสาหกิจชุมชน แปลงใหญ่ และกลุ่มเกษตรกรต่างๆ สร้างการมีส่วนร่วม เพื่อให้เกิดการบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วน แนวทางการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ 1. วิเคราะห์ข้อมูลของพื้นที่อย่างรอบด้าน เพื่อค้นหาศักยภาพ และปัญหาที่แท้จริง เป็นการสร้างกระบวนการพัฒนาบนฐานการใช้ข้อมูลของตนเอง 2. สร้างกระบวนการมีส่วนร่วม เพื่อให้เกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของ และร่วมกันกำหนดเป้าหมายร่วม พร้อมจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรของชุมชน 3. จัดเวทีชุมชน เพื่อเป็นพื้นที่พบปะและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของกลไกหลัก คือ Young Smart Farmer วิสาหกิจชุมชน แปลงใหญ่ และกลุ่มเกษตรกรต่างๆ 4. ร่วมกันกำหนดรูปแบบการบริหารจัดการกิจกรรมต่างๆ ด้วยตนเอง ที่เป็นไปตามความถนัด เกิดเป็นเครือข่ายที่เสริมพลัง 5. บูรณาการการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งในและนอกพื้นที่ ตามบทบาทและภารกิจ โดยยึดพื้นที่เป็นศูนย์กลาง 6. ร่วมกันวางแผนระยะยาว กำหนดตัวชี้วัด และกำหนดรูปแบบ เพื่อกระจายผลประโยชน์สู่ชุมชน และขยายผลสู่พื้นที่อื่น เป็นกระบวนการที่เน้นการมีส่วนร่วมด้วยหลัก 5 ร่วม ได้แก่ ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมทำ ร่วมติดตาม และร่วมรับผล ผ่านการจัดเวทีชุมชน เพื่อทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ทักษะ และแก้ปัญหาด้วยกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันอย่างเป็นระบบ โดยกระบวนการมีส่วนร่วม ให้ความสำคัญกับการจัดการความสัมพันธ์ของผู้คน กลุ่ม และสังคม ผ่านการจัดเวทีชุมชน 3 เวที คือ กระบวนการพัฒนาในพื้นที่จะเริ่มต้นในเวทีแรก ซึ่งทีมนักส่งเสริมการเกษตรทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวก ชักชวนคนในชุมชนแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เป็นการจัดความสัมพันธ์ใหม่ของคนในพื้นที่ กำหนดเป้าหมายร่วม และวิเคราะห์สถานการณ์ของพื้นที่ เพื่อให้เกิดการวางแผนพัฒนาการเกษตรของตนเอง ที่ครอบคลุมกิจกรรมต่างๆของพื้นที่ และเน้นการบริหารจัดการทุน ทั้งคน เงิน ทรัพยากรของชุมชน ให้เกิดประโยชน์สูงสุด มีการนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาใช้ในการแก้ปัญหาของพื้นที่ ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น และนำศักยภาพที่เป็นจุดแข็งของพื้นที่มาขยายผล จากนั้นในเวทีที่ 2 เป็นการแสวงหาความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทั้งในและนอกพื้นที่ แล้วจึงร่วมลงมือทำตามแผนพัฒนาที่กำหนดร่วมกัน โดยชุมชนต้องร่วมกันดำเนินกิจกรรม และกำหนดกฎกติกาต่างๆ ในการบริหารจัดการกิจการของตนเอง และมีหน่วยงานภาคีเครือข่าย ช่วยเติมเต็มองค์ความรู้ ส่วนในเวทีที่ 3 เกษตรกรจะร่วมติดตามผลการดำเนินการ โดยแต่ละชุมชนจะออกแบบระบบการติดตามผลการดำเนินการของตนเอง เพื่อนำไปสู่ขั้นตอนร่วมรับผลที่กำหนดรูปแบบวิธีการในการแบ่งปันผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นสู่ชุมชนในรูปแบบต่างๆ แล้วร่วมกันกำหนดแผนพัฒนาระยะ 5 ปีต่อไป ความหมายของการพัฒนางานประจำสู่งานวิจัย R2R การพัฒนางานประจำสู่งานวิจัย หรือ R2R เป็นแนวทางการพัฒนางานประจำให้กลายเป็นงานวิจัยที่มีคุณค่า ในบทบาทการเป็นนักส่งเสริมการเกษตร ที่ถือเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง จะต้องทบทวนถึงปัญหาหรือวิธีการ เพื่อปรับปรุงงานประจำที่ทำอยู่ให้ดีกว่าเดิม ยกระดับความรู้ให้พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ โดยเน้นประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรเป็นหลัก แนวคิดในการพัฒนางานประจำสู่งานวิจัย R2R การวิจัยในงานประจำเป็นการสร้างความรู้ใหม่ เพื่อพัฒนางานให้ดีกว่าเดิม โดยมุ่งเน้นการทำงานที่มีประสิทธิภาพ มีแนวคิดในการพัฒนางานประจำสู่งานวิจัยคือ 1. เป็นเครื่องมือพัฒนาคนให้รู้จักพัฒนาฐานข้อมูล รู้จักใช้ข้อมูล และสามารถคิดเชิงระบบ 2. เป็นเครื่องมือเปิดพื้นที่สำหรับแนวคิดใหม่ หรือแนวคิดเชิงสร้างสรรค์ในการทำงาน 3. เป็นเครื่องมือสร้างระบบพี่เลี้ยงในการทำวิจัย และช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการทำงาน และ 4. เป็นเครื่องมือช่วยคนทำงานในการสร้างความรู้ และย้อนกลับมาช่วยพัฒนางานประจำที่ทำอยู่ องค์ประกอบการพัฒนางานประจำสู่งานวิจัย R2R การพัฒนางานประจำสู่งานวิจัย หรือ R2R ต้องอาศัยองค์ประกอบหลายด้าน เพื่อให้งานวิจัยมีคุณภาพ และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง โดยองค์ประกอบหลักของงานประจำสู่งานวิจัยมีดังนี้ 1. โจทย์วิจัย R2R ต้องมาจากปัญหาหน้างานจากงานประจำที่ทำอยู่ และต้องการพัฒนาให้ดีขึ้น 2. ผู้วิจัย ต้องเป็นผู้ทำงานประจำและต้องทำหน้าที่หลักในการวิจัย 3. ผลลัพธ์ของงานวิจัย เป็นผลลัพธ์ที่สามารถวัดผลได้จากตัวผู้รับบริการ 4. การนำผลการวิจัยไปใช้ เป็นการนำผลลัพธ์ที่ได้ไปปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้นในบริบทของแต่ละองค์กร หลักการพัฒนางานประจำสู่งานวิจัย R2R ในการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรโดย R2R มีหลักการคือ 1. การวางแผน เป็นการค้นหาปัญหา หาทางเลือก และวางแผนแก้ปัญหา ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ผู้เกี่ยวข้องจะต้องวิเคราะห์งานที่รับผิดชอบ มีการสืบค้นข้อมูลที่สอดคล้องกับการทำวิจัยเพื่อต่อยอดความรู้ที่มีอยู่แล้ว 2. การดำเนินการ เป็นขั้นตอนการลงมือปฏิบัติตามแผน โดยที่ผู้วิจัยสามารถออกแบบการวิจัยให้ตรงกับปัญหาและวัตถุประสงค์ ตั้งแต่การเตรียมข้อมูล การลงมือปฏิบัติ การเก็บข้อมูล และการสรุปผล ขึ้นอยู่กับประเภทงานวิจัยที่เรากำลังดำเนินการศึกษา แบ่งเป็น การวิจัยเชิงสำรวจ การวิจัยเชิงปฏิบัติการ และการวิจัยระบบทำฟาร์ม 3. การเก็บข้อมูล เป็นขั้นตอนที่ทำให้ได้มาซึ่งข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการวิเคราะห์และตอบคำถามวิจัย การเก็บข้อมูลที่มีคุณภาพจะส่งผลโดยตรงต่อความน่าเชื่อถือและความถูกต้องของผลการวิจัย สิ่งที่สำคัญคือต้องมีการเก็บข้อมูลก่อนและหลัง เพื่อให้เห็นความเปลี่ยนแปลง โดยใช้เทคนิคในการวิเคราะห์ข้อมูล 2 รูปแบบ คือ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพ และการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณ 4. การสะท้อนผล เป็นการสรุปข้อมูลทั้งหมดให้ชุมชนทราบ เพื่อเป็นการยืนยันข้อมูล รวมทั้งเป็นการนำผลการวิเคราะห์ข้อมูลมานำเสนอ ในรูปแบบของตาราง กราฟ หรือแผนภูมิ เพื่อประกอบการเขียนรายงานผลที่เกิดขึ้น นำเสนอข้อมูลผลการวิจัยด้วยการแปลความหมาย ขยายความ ชี้ให้เห็นประเด็นสำคัญ เพื่อให้ผู้อ่านทราบถึงข้อค้นพบที่เกิดขึ้น การเขียน การบรรยายผลการวิจัย มีจุดเน้นที่สำคัญคือ กระชับและนำเสนอเฉพาะข้อค้นพบเด่นๆที่ตอบวัตถุประสงค์ โดยรูปแบบการนำเสนอผลวิจัยในงานประจำ เพื่อพัฒนางานส่งเสริมการเกษตร แบ่งเป็น 2 รูปแบบ ประกอบด้วย รูปแบบอินโฟกราฟิก และรูปแบบบทความ 5. การนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตร เป็นการนำผลที่เกิดขึ้น ไปแก้ไขปัญหาตามประเด็นที่ค้นพบ โดยอ้างอิงจากความรู้และประสบการณ์ของผู้ทำวิจัย เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ให้เกิดการพัฒนาเกษตรกร พัฒนางาน และพัฒนาองค์กรต่อไป